กับสวัสดีครับอยู่กับช่อง TORANAKUB 214เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาเล่น PUBG Mobile นั่นเองนะครับ มาเข้าเกมกันเลย แป๊บนึงผมขอลงจากห้องก่อน โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ลงจากห้องเลยนะครับ อยู่ข้างล่างเงียบกว่าเนาะข้างบนมีเสียงหนังนะครับ โอเคนะครับทุกคนงั้นเรามา ข้างล่างแบบเงียบๆดีกว่านะ มา เก้าอี้อย่างเรื่องเก้าอี้ โอ้โห ทุกคนได้ยินเสียงป่าวะ เสียง ทำไมต้องล็อกอินใหม่วะ อะไรวะ ไม่หมด เราต้องล็อกอินใหม่อะ อะไรก็ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะอันเนี้ย มันเลยนานหน่อย โหลดก็นานชิบหายเลย โหลดก็นานชิบอ่ะถึงเลย นี่ PUBG Mobile ได้ ทำการรูปลักษณะใหม่รับ อ๋อ ตกลงติดตั้งทันทีเลยชอบเลยชอบ โอ้ยเหี้ยรถเท่ ชุดเท่จ้าจ้า เท่จัดเท่จัด ไหนไปที่คลังดิ เฮ้ยนี่เอามีกำจัดเวลาด้วยว่ะ นิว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 โอเคครับไป รอโหลดนะ ชั่วโมงนี้ผมผู้ติดตามมันไลฟ์ผมกดล็อก stream แบบสดนะทุกคนมันบอกว่าต้องยืนยันแบบครั้งเดียว หลังจาก 24 ชั่วโมงคุณจะ stream แบบสดได้แต่ทุกคนนี่ผมรอมา 5-6 วันแล้วนะทุกคน มันยังไม่ ล็อก stream มันยังไม่ stream ให้ผมเลยมันบอก 24 ชั่วโมงหรือว่า 24 ชั่วโมง อะไรวะ24 วันนี่ก็เกือบจะเดือนนึงแล้วนะทุกคน ชิบหายแล้วเสียงดังเลยหาอีหมามันตื่นหรือเปล่าวะ อีหมามันตื่นแล้ว อ่ะ รอโหลด โอเค โหลดเสร็จแล้ว เป็นไง ชุดเท่ไหม ทุกคน ผมจะบอกว่าผมเคยมีท่า ใครจุดพลุตกเพราะอะไร ใครจุด ไม่รู้ ใครจุด ไหนวะ ทำไมวะ โอเค นะครับ ก็ช่วยด้วย ลักษณะขี้หมาตูดหำแตก เอาแล้วทำไมกูเล่นคนเดียววะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นคนเดียวก็ได้ครับ เล่นคนเดียวก็ได้วะ ปกติผมเล่นอยู่แล้ว มีสี่คนนะ อันนี้ผมน่าจะ
Di mana?
แต่ว่าผมเล่นไม่จบก็ขออภัย
Ih, aku sendirian, anjay.
Let's fight together.
ทุกคน ทุกคนเห็นปะ มันไม่มีทีมเว้ย แต่มันเอาเสียง
Solo squad.
หรือว่ามันมีคนอยู่ตรงนี้วะ
Hello.
ปิดเสียงแม่งเลยค่ะ แม่งรำคาญคนดูเลย คนดูบอกคนดูรำคาญ รอให้มันถึงก่อน ปึ๊บ หยุด ปึ๊บ ขึ้นข้างหน้า ไปข้างหน้า บนไปข้างหน้า ขึ้นไปซ้าย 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 แล้วก็ลง ปิ๋ว ที่ตามคนเยอะ ไม่ค่อยเยอะ มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ บ้านนู้นเลย คนไม่ค่อยเยอะนะ มันมีพวกไอ้นี่ด้วยป่ะ มีตรงนี้ อุ๊ย มันเลยจุด มันเลยจุด ดูลง นี่ ของเก็บของ อะไรวะ เออ เอา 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 ไอ้เหี้ย มันมีตัวช้าอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ ไหนวะ มีตัวเข้าบ้านกู กูยิง เข้าบ้านกู กูยิง โอ้ย มีตัวเข้าบ้านกู กูยิงนะ ไม่มีว่ะ ทิ้งปืน ทิ้ง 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 สวย สวย มา ทิ้งปืน เอาแล้วปืนกูใส่เลเซอร์ด้วยใช่ไหม เอาเลเซอร์ออก ทำไมมันกระตุกจังอะทุกคน ยังกูไม่กล้าคิวใครเลยเนี่ย กูกลัวออกไปแล้วตายฮะ ไอเวลาผมเล่นแบบเป็นทีมแม่งก็ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยนะ มาเก็บเหี้ยอะไรวะ มีคำหยาบขออภัย <laughs> น่ารำคาญมาก มันประตูกลับบ้านผมด้วย เหี้ย What the fuck มาแล้ว ทำไมมันเงียบกันไปหมดแล้วอ่ะ คลิปหายเหี้ยตกใจหมด วะ ตอนนี้ผมหาใครไม่เจอเลยเว้ย ที่ผมไม่กล้ายิงไม่ยิงนะแม่งกลัวตายอะ อยู่ไหนกันวะ กูกลัวออกไปแล้วกูตุยเย่เลย ถ้านางกลัวออกไปแล้วตุยอะทุกคนมันมีปืนหมอนะ น่ากลัวชิบหาย หายนั่นไงกูว่าแล้วมีรอยเท้า ดัก โอ้น่ากลัว กล้าออกอ่ะทุกคน ออกแม่งเลย ลบ อะไรวะ กินกินกิน รู้สึกเหมือนมีพลังขึ้นมาเลย เอามากินได้เรื่อยๆนี่หว่า จนกว่าไอ้นี่กูจะเต็ม เต็มนะ เก็บก่อน เก็บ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 วิ่งรวดเดียววิ่งรวดเดียวอ้าวเหี้ยไอ้สัตว์ กูกลัวเปิดประตูแล้วที่ผ่านมามีตัวเรียกไอ้นี่แล้ว บทเพลงดูดิ อยู่นี่อยู่นี่ อุ๊ยชิบหายกูร่วง ร่วงแล้วขึ้นไม่ได้นะขึ้นลำบากเลยนะทุกคน โอ้โน เดินลำบากเลยทีนี้ เดินลำบากอะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นผมนั่งปกติแต่ตอนนี้ผมนั่งเหงื่อแตกเลยนะครับทุกคน กูโดดโดดโดด ตุ้ม ตุ้มเขี้ยมตุ้มพี่มึงดิ โอเคเก็บ พยายามจะไปแบบระวังที่สุดนะครับ ครับ มีซ้ายมีขวามีหรือเปล่า ไม่มีนะไม่มีเก็บนะ ตอนนี้กูไม่กลัวที่อะไรละ ว่าคนมันจะเริ่มน้อยแล้ว เพราะส่วนใหญ่มันฟาร์มเสร็จออกไปกันหมดแล้ว เฮ้ยชิบหายมีทนาย มีสไนป์เว้ยทุกคน ชิบหายแล้วไอ้กู มีสไนป์ด้วยอะ ไม่กล้าไปไหนละกำลังจะปิดชิบหายกำลังจะ โอเคงั้นเอา สมาธิก่อน พวกมันไปหมดแล้วนะ ถ้ากูตายตอนนี้กูก็จบคลิป ทิ้งแล้วมันไปหมดแล้ว แล้วของมันก็ทิ้งอะไรไว้เนี่ย ทิ้งกระเป๋าทรงกระเป๋าสามไว้อะไรไว้ขวดยาไว้ ทิ้งทิ้งเก็บเก็บเก็บมันจิตจิตนี่ไม่สามารถเพิ่มได้อีกต่อไปแล้วโอเคกูออกแล้ว เรียกยัดจินนี่กำลังเรียกยัดจินนี่ตะเกียงมันมีอีกเหรอวะ อะไรวะกูไปละ โอเค แปะแปะแปะอุ๊ยอะไรวะ เมื่อกี้ผมเก็บอะไรมาอะไร อันจะพันมันสีทองอะไรก็ไม่รู้ไปออก บีบี ตุ่มโหแล้วกูมาโผล่ตรงพื้นแดง มึงจะให้กูออกไหมที่ฟาร์มมันก็ไม่ให้มี What the ไม่มีอีบักหานั่นอยู่ใช่ไหมคนนะไม่มีตัวใช่ไหม เชี่ยน่ากลัวมากเลยอะ โอเคทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อ EP 2แค่นี้ก่อนนะทุกคน